อะไรครับเฮีย นี่ผมต้องร้องเพลง Happy Birthday ให้ตัวเองเหรอเนี่ย
ไปรวมร้องเพลงกันเลย
อ่าโยโย เอ๊ยยังไง
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday.
คนละคีย์เลย
Happy
บอกอายุเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
หอมหน่อยหอมหน่อย
คนนี้ คนนี้
แม่อวยพรลูกค่ะ
ครับ
เปิดเสียง คุณยาย
ครับผม
โอ้ย อวยพรที่ว่าวันเกิดลูกนะ
ครับผม
ขอให้ ประสบความสำเร็จในหน้าการงานนะลูกนะแล้วก็มีความสุขนะลูกนะ
ขอบคุณครับป๋า
แล้วก็ ไม่มีอะไรเดี๋ยวแม่ก็พูดต่อนะลูกนะ
ขอบคุณครับป๋า
เหรอ
ครับแม่ครับ
แม่ก็ขออวยพรลูกนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ขอให้คุ้มครองลูกอย่าให้มีอุปสรรคอะไรใดๆมา นี่ลูกได้มาทำลายลูกได้ขอให้เจริญรุ่งเรือง นึกใจขอให้สมความปรารถนา แม่รักษารักลูกมากเท่าชีวิตเลย นะคะค่อยเจอกันนะลูกนะ
ครับผมรักเหมือนกันครับ
แม่ก็อยากเห็นลูกอ่ะครบรอบไม่เคยไปทานข้าวด้วยกันเลย ค่อยมารับทีหลัง
เดี๋ยวกลับครับผม
อย่าพูดความลับอะไรเดี๋ยวได้รู้
แม่รักลูกมากนะ
ครับผมรักป๋าแม่เหมือนกันครับ
ลูกก็เที่ยวหัวหินให้มากเพราะปู่ทวดเขาก็อยู่หัวหินนั่นแหละลูก
อยู่ตรงไหนครับ
ถ้ามีเวลาก็ยกมือไหว้ที่พระพุทธรูปเขาตะเกียบแท้เพราะคุณปู่เขาไปสร้างไว้ที่นั่น
ครับผม
องค์ใหญ่ๆนั่นแหละลูก ไหว้ระลึกถึงว่าทวดผมมาเยี่ยมหัวหินนะ เพราะว่าที่นั้นนะที่แม่เขาปู่เขาก็อยู่กัน ทีละหลายหลายปีนะ
ครับผม
แม่รักลูกนะ เท่านั้นนะ
ครับแม่ดูแลสุขภาพด้วยครับเดี๋ยวผมกลับไปครับผมเดี๋ยวเสร็จคอนเสิร์ตก่อนนะครับ
ครับครับอยากเจอลูกมากเลย
ครับผมเดี๋ยวไป
แล้วเขาก็ ป่าเขาก็ส่งสำเนาบัตรประชาชนกับใบขับขี่ไปแล้วนะ ลูกไปกรุงเทพก็คงได้รับอ่ะคอยรับก็แล้วกัน
ส่งมาทำไมครับ
ก็พูดทีหลังลูก
ฮะ
ไปพูดทีหลัง
แล้วค่อยคุยกันทีหลัง
อ๋อครับผมได้
โชคดีนะลูกนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับแม่รักลูกครับ
ครับรักษาแม่เหมือนกันดูแลสุขภาพ
ครับ
ครับ
ด้วยครับเจอกันครับ
Happy birthday to
อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับพ่ออั๋นครับมา พ่ออั๋น
ว่าจะถ่ายรูป อวยพรลูกด้วย
ต้องพูดด้วยเลย
ไม่พูดไม่ได้แล้ว
ครับก็ วันเกิดของลูกเป็นปีที่3ที่ผมได้มาอยู่ด้วยกันนะครับก็อยู่กับลูกมา4 ปีก็ วันเกิดตอนผมอยู่เชียงใหม่ก็ส่วนมากไม่ค่อยวันเกิดลูกบางทีเราก็ยุ่งงานไม่ค่อยได้ส่วนมากป่าแม่ก็จะไปทานกับลูก ก็ ช่วง4 ปีที่ผมมาอยู่กับลูกก็วันเกิดลูกก็ได้ทานลูกทุกปีนะฮะ
พาลูก ได้พาลูกไปทานข้าว
ก็ขออวยพรให้ลูกกันก็อยากให้ลูกประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับก็ปัจจุบันนี้เขาก็มีความตั้งใจนะฮะก็อยากให้สู้ๆต่อไปลูกโชคดีลูก
หอมทีแล้วหอมทีแล้ว เอาหอมทีแล้วหอมทีแล้ว เอาหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
ครับเราอยู่กันสองคนเราก็รักกันอยู่แล้วครับทุกคนขอบคุณมากครับ
อยู่กันสามคนจะไปรักกันสามคนได้ไง
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งที่สำคัญ เช็ดน้ำตา อีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับขอเชิญพี่เน่งเลยครับ
Happy birthday to you
โอ้ยิงระเบิดขนาดนี้ยิงก็ตกใจเลย เอาตัวแทนแฟนคลับนี่แหละค ที ยังไงพี่เหน่งก็พี่เหน่งอวยพรก็ได้ครับขอให้ทีเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับก็มีแฟนคลับรักเรื่อยๆนะครับผม
เรื่อยๆและเยอะๆ
และเยอะๆไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็เอาตัวแทนทุกคนนะสำหรับแฟนคลับนะครับใครก็ได้ครับผม
แล้วพี่น้องก็ได้พี่น้องไปพี่น้องไป
พี่น้อง ใครก็ได้ครับ
เป็นพี่นีก็ได้
คนหนึ่ง
พี่นีกันไม่ได้พี่นีไป
พี่นีดีกว่า
ได้เลยครับพี่อะไรนะครับ
พี่
พี่นีเชิญครับเชิญครับขอบคุณเลยครับขอบคุณนะทีนะอุตส่าห์ชวนพี่มา
นี
เดี๋ยวก็มาทีละคนทีละคนจนหมดห้องนี้เลย
Happy Birthday ค่ะ
อ๋อจบแล้ว
ต้องเกิดอันนี้ก็เกิด ค่ะในวันและวันเกิดวันสำคัญนี้นะคะ ขอพรพระนะคะคุ้มครองให้หลานTeechalitนะคะประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ
ดึง <laughs> จริงๆก็อยากจะให้ทุกคนพูด เป็นเรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นสิริมงคลกับตัวผมด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดพูดทุกคนก็คงจะไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่ จัดงานนี้ขึ้นมานะครับที่ทุกคนคิดถึงผมนะครับแล้วก็ยังเอ็นดูผมอยู่นะครับก็ขอขอบพระคุณมากจากใจจริงเลยนะครับก็ ผมเองก็เวลาสำคัญที่ผมพูดไม่ค่อยเก่งจริงๆเวลาไร้สาระผมจะพูดดี <laughs> แต่เวลาให้พูดอะไรที่แบบ ให้มันแบบออกมาจากใจจริงๆนี่มันยากมากนะฮะ
นี่คือจากใจแล้วค่ะรับรู้ได้เลย
จากใจ ครับผมยากมากมันเขินด้วยแล้วมันก็ไม่รู้จะหาพูดอะไรที่จะอธิบายด้วยนะครับแต่ก็ เข้าใจว่าทุกคนก็มี แบบมีภาระหน้าที่นะฮะอย่างวันนี้บางคนก็มีปัญหาครอบครัวมีแบบอะไรอย่างนี้
ตีกันมา
นะครับใช่บางคนก็แบบเพิ่งผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาอย่างน้ำท่วมหรืออาจจะที่บ้านมีปัญหาแบบอุบัติเหตุหรือแบบป่วยอย่างนี้ครับก็แต่ก็ยังอุตส่าห์มา
แฟนทิ้ง
เป็นกำลังใจให้ผมในวันเกิดนะครับผมขอบคุณจริงก็ไม่รู้จะตอบแทนอะไรได้มากจริงๆนอกจากว่าจะพยายามไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับก็ ผมจะ <coughs> อะไรดี <laughs> มันจะจบแล้วมันจะจบแล้วผมจะอะไรดีวะ
ผมจะทำให้ดีที่สุด
ผมจะทำให้ดีที่สุดครับผม ขอบคุณที่ช่วยครับขอบคุณครับ อ้าวปิดไฟพี่เปิดเพลงเปิดผับเลยเปิดผับ แดนแดนแต่ผมดูแล้วทุกคนร้องไม่ไหว
ไหนไหนลูกออกมาแล้วถ่ายรูปไหมไหนไหนออกมา